เธอสวยสวยมากแบบสวยเลย อัปเดตเครื่องสำอางใหม่จ้า อะไรกันครับเนี่ยทุกคนนี่ขนาดผิว 43 ของเจ๊ผิวมันแบบโหยังได้สวยขนาดนี้ สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์จ้า เมื่อวานเจ๊ไปเดินห้างแล้วก็เดินผ่าน Sephora ใช่ปะตอนแรกอะกะไปซื้อ cushion Estée จ้ะก็เลยแบบเดินเข้า Sephora ไปเลยผ่านหน้า Sephora แล้วแต่ปรากฏว่า Sephora ของแฟชั่นไอแลนด์ไม่มี Estée ค่ะเจ๊ก็เลยถามเขาว่าตอนนี้มีงานรองพื้นหรืออะไรแบบงานผิวใดๆที่แบบของใหม่ๆ มีมั่งไหมคะอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำมา 3 ตัวด้วยกันเจ๊ก็เลยแบบว่าอ่ะสอยมา 3 ตัวเลยนะคะราคาแบบจึ้งทุกตัวเหมือนกัน แล้วก็เอามาทำคลิปเปิดถุงให้ดูนะคะทุกคนตัวแรกนะจ๊ะรองพื้นของ Fenty นะจ๊ะ Soft Lit ตัวนี้เป็นรองพื้นใหม่ที่เพิ่งออกมาเมื่อสักเดือนที่แล้วเลยค่ะทุกคน ตัวที่ 2 Hourglass จ้ะ Hydrating Skin Tint นะคะ อันนี้ก็คือตอนแรกชั่งใจว่าจะเอาดีไม่เอาดีแต่แบบรู้สึกว่าไม่ค่อยพูดถึงงานผิวของ Hourglass เลยก็อ่ะจัดมาซะหน่อยแล้วกันนะคะทุกคนนะก็เลยจัดมาให้ดูด้วย ตัวที่ 3 นี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Anastasia Beverly Hills นะจ๊ะ ก็คือ Anastasia Beverly Hills Beauty Balm Serum Boost Skin Tint นะคะทุกคน อันนี้แปลกแปลกตั้งแต่รูปลักษณ์แล้วก็เลยแบบเฮ้ยมันต้องจัดเด้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเจ๊จะปาดให้ดูเป็น first impression ของทั้ง 3 ตัวนะจ๊ะ แต่ว่าจะมีแถมตัวนี้ให้ด้วย Toner Essence ของ Fenty นะทุกคน เพราะว่าไปถึงเคาน์เตอร์ของแม่หานแล้วดิฉันก็คือ FC ของแม่หานท่านหนึ่งนะจ๊ะเจ๊รู้สึกว่าเครื่องสำอางของ Fenty เป็นเครื่องสำอางที่แบบว่าเฮ้ยก็ราคาสูงแหละแต่ไม่ได้สูงจนเวอร์บางทีแบบว่า 900 ยังมี1,000ยังมีแล้วแบบคุณภาพดีนะเธอจะว่าไม่ได้เลยคุณภาพดีแล้วก็ใช้หมดเลยโดยเฉพาะตัวแป้งของเขาว่าแป้งตัวที่แล้วที่จะแบบโอ้โหเจ๊แบบซ่อมแล้วซ่อมอีกมันแตกแล้วก็ยังพยายามเอามันมานั่นอีกมัน hit pan แล้วมันจะแตกใช่ป่ะเจ๊ก็พยายามมันเอามันมาเกลี่ยใส่อีกจนหมดนะคะทุกคนก็คือมันโอเคมากๆจริงๆเจ๊ก็เลยค่อนข้างชอบเครื่องสำอางแบรนด์ Fenty นะคะก็ไปเจอตัวนี้มาจริงๆตัว Toner Essence อะมันจะมีตัวแบบนี้ที่เป็น Milky Toner Essence กับอีกตัวนี้ที่เป็นตัวใสๆนะทุกคนตัวนี้จะเป็นตัวที่เหมาะกับผิวธรรมดาถึงผิวแห้งที่เน้นเรื่องความแบบชุ่มชื้นหรือความเริ่มแล้วเริ่มเลยเริ่มเลย ตัวนี้มันจะเน้นถึงความชุ่มชื้น เน้นความกักเก็บความชุ่มให้ผิวยาวนาน เน้นทำให้ผิวมันดูอิ่มฟูดูมีความแบบใสใส่ใจอะไรเงี้ยค่ะทุกคนคะตัวแพ็กเกจเขาก็แบบอ่ะเก๋ดีก็เปิดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบโผล่ลงมาอย่างนี้ก็ลงบนผิวนะจ๊ะจริงๆอ่ะเจ๊ลงบนผิวไปแล้ว ผิวด้านเนี้ยไม่ได้ลงตรงเนี้ยไม่ได้ลงแต่ผิวด้านเนี้ยลงเห็นปะมันจะมีความแบบต่างกันอ่ะเดี๋ยวเจ๊ลงให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะน้ำจะเป็นน้ำแบบนี้น้ำ toner essence อ่ะนะกลิ่นจะเป็นกลิ่นแบบหอมๆอ่อนๆเบาๆบางๆตัวเนี้ยลงก่อนแต่งหน้านะคะทุกคนแล้วก็จะลงตัวเซรั่มสำหรับก่อนแต่งหน้าเลยแล้วก็ต่อด้วยครีมหรือ balm อะไรต่อเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะตอนนี้ในกลุ่มของเจ๊เจ๊มีพวกสกินแคร์ก่อนแต่งหน้า หรือ makeup base หรืออะไรก็ตามที่ช่วยทำให้แบบปรับสภาพผิวให้มันแบบดีขึ้นแบบด่วนๆสำหรับเตรียมผิวก่อนแต่งหน้าหลายตัวแล้วแล้วเจ๊ก็ตั้งใจว่าเฮ้ยเจ๊จะทำรวมพวก makeup base primer หรือ skincare ก่อนแต่งหน้าเงี้ยที่ได้ลองใช้ในครึ่งปีที่ผ่านมาว่ามีตัวไหนแนะนำบ้างสำหรับคนที่แบบผิวประมาณเจ๊อะปัญหาแบบผิวแห้งบางทีแบบแตกมีปัญหาแตกมีปัญหาแบบว่าขาดน้ำแต่งหน้าติดยากมีริ้วรอยสูงๆอะไรเงี้ยเจ๊ก็จะแบบทำรวมให้ดูแต่ผลิตภัณฑ์พวกนี้ราคาค่อนข้างสูงค่ะทุกคนเจ๊ก็ต้องค่อยๆค่อยๆซื้อมาลองไปแล้วมันก็ต้องใช้เวลาในการแบบเรียนรู้มันด้วยว่ามันใช้ยังไงมันทำงานไงแล้วก็มาเปรียบเทียบกันนะจ๊ะตอนนี้เจ๊อยากได้อีก2ตัวเพิ่มเติมเดี๋ยวมาทำคลิปดูให้ดูอีกทีหนึ่งนะจ๊ะตอนนี้ก็ในกลุ่มมีสักประมาณ 4-5 ตัวแล้วก็รออีก2เดี๋ยวทำรวมให้ดูเลยผิวเนี่ยระหว่างที่ชวนคุยก็คือให้มันเซ็ตตัวนะคะทุกคนพอลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะใช้เวลาสักประมาณ1นาทีให้มันแบบเซ็ตตัวประมาณนี้ผิวก็จะมีความเงาแล้วก็มีความฉ่ำขึ้นนะจ๊ะจริงๆแล้วว่าเจ๊รู้สึกว่าตัวเนี้ยมันจะมีความคล้ายคลึงกับ Yves Saint Pure Shot คล้ายกันมากการทำงานนะคะก็คือเนื้อก็ประมาณ milky milky อย่างนี้ประมาณนี้เหมือนกันเลยแล้วก็หน้าที่ของมันก็คล้ายๆกันก็คือทำให้ผิวมีความฟูความชุ่มแบบเร็วๆนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นตัวแรกที่ได้มาขอใช้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาคุยให้ฟังอีกทีหนึ่งนะจ๊ะตัวถัดมายังอยู่ที่เคาน์เตอร์ของ Fenty นั่นแหละค่ะคุณคะเพราะว่าตั้งใจไปหาสิ่งนี้เนาะคือรองพื้นนะจ๊ะน้องพนักงานก็แนะนำตัวนี้มานะคะทุกคนเป็น Fenty Beauty Soft Lit Naturally Luminous Long Wear Foundation นะคะจริงๆเจ๊มีอีกตัวหนึ่งเป็นตัว Eaze Drop ตัวนี้ค่ะคุณตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่าที่เขาออกมานะจ๊ะ Fenty Eaze Drop Blurring Skin Tint นะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ออกมาเดี๋ยวเรามาลองปาดเทียบดูสองข้างแล้วกันว่าความต่างของมันจะเป็นยังไงนะจ๊ะหลังจากที่ปาดสองข้างเทียบกันนะทุกคนเจ๊พบว่าตัว Eaze Drop ตัวนี้ของ Fenty นะจ๊ะเนี่ยข้างนี้สีเจ๊ซื้อมาไม่เหมือนกันนะรู้สึกว่าตอนไปซื้อตัวนี้มันได้สีที่แบบมีความ neutral ขึ้นมาหน่อยมีความสว่างขึ้นมาหน่อยแต่อันนี้เจ๊ซื้อมาพอดีผิวเป๊ะเลยตัวเนี้ย Eaze Drop จะเป็นตัวที่มีความแบบ glow มากกว่าเห็นป่ะความสะท้อนแสงเยอะกว่าแต่ coverage ของตัว Eaze Drop จะน้อยกว่าตัว Soft Lit ด้านนี้แล้วก็ตัวความบางเนี่ย Eaze Drop จะบางกว่านะจ๊ะเหมาะกับผิวที่ไม่ได้มีตำหนิอะไรมากต้องการแบบแต่งหน้าแบบสบายๆผิวสวยๆผิวธรรมชาติธรรมชาติธรรมใจอะไรใดๆนะทุกคนข้างนี้ก็จะเป็นข้างที่แบบต้องการความ coverage สูงขึ้นมาหน่อยตุ๊บขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ก็ยังเป็นงานผิวอยู่เนี่ยความแตกต่างของทั้งสองรุ่นนี้อันนี้ glow กว่าด้านนี้อันนี้ปกปิดน้อยกว่าด้านนี้ ตัวถัดมา Hourglass Veil Hydrating Skin Tint ค่ะทุกคน เป็น tint ที่น้อง BA แบบโหเชียร์มากเชียร์แล้วบอกว่ามันสวยจริงๆนะคะ อยากให้พี่ลองถ้าเกิดพี่ผิวแห้งมันจะทำให้ผิวมันมีความแบบฉ่ำมันมีความ glow มันบาง มันเป็น tint ที่ทำให้ผิวมันดูแบบ โอ้โห เหมือนไม่ได้แต่งหน้าอะพี่มันบางมาก พี่ต้องลองหนูว่าพี่ไม่ผิดหวังเจ๊ก็แบบเหรอวะก็ต้องลองแล้วแหละก็เอามาอีกตัวหนึ่งนะคะ เข้าไปอ่านในข้อมูลของสินค้ามาเขาบอกว่าเป็น tint ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวแบบทันทีทันใดเลย 2% มันก็จะให้ finish ที่ดูแบบ dewy มีความแบบ sheer เหมือนผ้าไหมอะตัวเนื้อทุกคนเนื้อมีความแบบโอบางจริง ตอนลงผิวเนี่ยคือเจ๊มีพวกรอยสิวอยู่นะทุกคนมันก็จะมีความปกปิดแบบตามที่เขาบอกแหละเขาไม่ได้เน้นการปกปิดเยอะ แต่ตัวเนื้อมันทำให้ผิวดูแบบโอ้โหผิวดีจริงๆ ส่วนผสมหลักๆของ skin tint ตัวนี้ของ Hourglass เนี่ยก็จะเป็นพวก hyaluronic ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว แล้วก็squalane จากพืช แล้วก็มีเมล็ดโดโฟม แล้วก็ส่วนผสมจากเงาะอันนี้น่าสนใจมาก ซึ่งทั้งหมดเนี้ยทางแบรนด์เขาบอกว่ามันเคลมมาในเรื่องของความมอบความชุ่มชื้นให้ผิวแล้วก็กักเก็บให้มันอยู่ได้ยาวนานนะคะทุกคน ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเจ๊ยังพูดไม่ได้ว่ามันกักเก็บได้ยาวนานจริงไหมมันต้องลองออกไปใช้ชีวิตทั้งวันกับสภาพอากาศเมืองไทยว่าเฮ้ยที่มีแดดที่มีสภาพมลภาวะต่างๆ ที่ดึงความชุ่มชื้นดึงน้ำออกไปจากผิวแบบเยอะๆขนาดเนี้ย Hourglass ตัวเนี้ยจะไหวไหมนะคะเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนึงแต่ first impression ตอนนี้เจ๊อยากให้ดูผิวใกล้ๆ อันเนี้ยเป็นผิวที่ลงตัว skin tint ของ Hourglass นะจ๊ะ ตัวนี้เป็นผิวที่เจ๊เช็ดออก เราก็จะเห็นได้ว่าเฮ้ยผิวมันมีความแบบเนี่ยมันมีความเล่นแสงต่างกันเลย แล้วมันเหมือนมีฟิลเตอร์บางๆมันสวยมากนะคะทุกคนถึงแม้ว่าจะไม่ได้ปกปิดมากขนาดนั้นนะคะสนนราคาอยู่ที่ 2,100 บาทนะคะตัวนี้ Anastasia Beverly Hills Beauty Balm Serum Booted Skin Tint ค่ะทุกคนคะเซรั่มรูปแบบแท่งอัดแข็งแท่งแรกที่มันเป็น tint ด้วย แล้วก็แบบให้การปกปิดด้วย แต่ว่าไม่ได้การปกปิดที่สูงนะคะ ทุกคนเป็นปกปิดน้อย ตัวแพ็กเกจของเขาเนี่ยก็คือเป็นแพ็กเกจแบบแท่งเลยค่ะทุกคนแท่งเหมือนแบบแท่งกันแดดที่เราเห็นแบบของ Supergoop เหมือนกันอะแล้วเวลาใช้ก็คือเปิดปุ๊บหมุนขึ้นมาได้แบบนี้ การหมุนก็คือถ้าเกิดหมุนขึ้นมาเยอะไปสามารถหมุนกลับเข้าไปได้แบบนี้ วิธีการลงก็คือลงบนผิวโดยตรงเลยนะคะ ข้างนี้จะเป็นข้างที่แบบว่าเจ๊ลงผิวไว้แล้ว แล้วก็มันเซตตัวแล้วนะคะทุกคนโดยที่ไม่ได้เซตแป้งหรืออะไรเลยนะ อยากให้เห็นตัว finish ของเขา พอลงไปบนผิวเจ๊รู้สึกหวั่นใจหน่อยๆนะว่ามันจะผนึกกับผิวไหมว่า ลงไปปุ๊บมันเหมือนแบบว่ามันเลยลอยอยู่บนผิวอะปืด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 อย่างเงี้ยทุกคน แต่พอเจ๊เอาตัวฟองน้ำแต่งหน้าพับแต่งหน้า tap ลงไปนะ แล้วมันผนึกกับผิว finish คือแบบเออสวยว่ะเอาว่าไม่ได้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นปกปิดน้อยนะ แต่ finish ผิวสวยมากเธอ แล้วก็จะว่าไปแล้วว่ามันใช้ง่ายนะ มันก็แค่แบบปาดปืดปืดปืดลงบนหน้าเลยใช่ไหมล่ะ อันนี้เจ๊ยังไม่ได้ลงนะ เจ๊ลงให้ดูอีกทีแล้วกัน มันก็แค่แบบปาดปืดบนหน้าไปเลยอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่สะดวกอะเนี่ยแล้วก็ค่อยเอาตัวพับแปะอีกทีนึง มันเซ็ตตัวเร็วนะทุกคน อันนี้ไม่ต้องรอนานเลย แล้วก็สบายผิวมาก ข้างเนี้ยเจ๊ลงไปวันกับ 20 นาทีแล้วก็นั่งรอ นั่งรอให้มันแบบว่าเซ็ตแล้วก็ลองประมวลความรู้สึกแรกที่ได้ลองมา เจ๊รู้สึกว่าสำหรับผิวแห้งแบบเจ๊อะคือผิวสบายมากอะมันไม่มีความยิบไม่มีความคันไม่มีความตึงแล้วผิวสวยมากดูในกล้องก็คือแบบ เลยอะค่ะคุณคะ tint balm ตัวเนี้ยมันสามารถใช้ร่วมกับรองพื้นอื่น ๆ ได้ด้วยนะคะ คุณก็คือพอลงไปแล้วปุ๊บแล้วรู้สึกว่าอยากได้ความปกปิดเพิ่มอะสามารถลงรองพื้นอีกชั้นหนึ่งทับลงไปได้เลย เปรียบเสมือนเป็นตัว tint เตรียมผิวให้มันมีความ glow ให้มีความฉ่ำแล้วก็ช่วยผนึกรองพื้นกับผิวของเราให้แน่นยิ่งขึ้นอะเดี๋ยวเจ๊จะลองลงให้ดูนะ เอาตัวไหนดีเอา Fenty ตะกี้แล้วกัน ทุกคนนี่ขนาดผิว 43 ของเจ๊ผิวมันแบบโหยังได้สวยขนาดนี้ แล้วถ้าเกิดผิวไม่ค่อยมีปัญหาเนี่ยมันจะเป็นยังไงวันนี้ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดที่เจ๊เอามาเปิดถุงให้ดูว่าเฮ้ยได้อะไรเข้ากรุมาบ้างนะคะทุกคนคะอยากให้เจ๊ทำตัวไหนแบบเฉพาะเจาะจงแบบด่วนๆเลยนะเจ๊ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เดี๋ยวเจ๊จะรีบทำให้เลยก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเข้ามาใน YouTube หรือกดไลค์คอมเมนต์แชร์ใน Facebook มันก็จะได้เจอกันต่ออีกใช่ปะแต่ทั้ง 3-4 ตัวนี้นะเจ๊พูดเลยว่าการลงทุนครั้งนี้ของเจ๊ไม่เสียเปล่าค่ะเพราะว่าพอลองแต่ละตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมาะกับผิวมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้จะเป็นแค่ first impression เท่านั้นนะคะยังไม่ได้แบบมีการใช้งานเข้ามาก็เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมรอดูการใช้งานแบบเต็มๆของทั้งรองพื้นทั้ง skin tint ทั้ง 2 ตัวนี้ได้เลยนะคะทุกคนค่ะแต่พูดเลยว่าสวยทุกตัวชอบทุกตัวจริงๆจ้าโอเควันนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะชอบนะจ๊ะไปแล้วทุกคน บาย